Tapa do na do Da. lagi Da. Da. Oh. Da. Da. Tri. Da. Da. Ketawa. Da. Do i. D. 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 Oh. D. D. Tri. D.

ดเรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซนต์สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศอาจารย์ธนกฤษศรีใสโทร082 541 7999 หรือไลน์ไอดี TK 242497เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ขอสอนออนไลน์ภาษาไทยบายคุณครูใหญ่อาจารย์ธนกฤษสีใสเรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์สนใจโทร0825417999 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ